ไฟเขียวพร้อม ประเทศไทยรับสิทธิ์เจ้าภาพ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ซึ่งทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB และวอลเลย์บอลเวิลด์ประกาศว่า ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 แต่ไทยอยู่ระหว่างรออนุมัติงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีรัฐบาลแพทองธาร ชินวัตร ล่าสุดคณะรัฐมนตรี เห็นชอบการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก FIVB Women's World Championship 2025 ตามที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กกท.นายคารมพลพระกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรี เห็นชอบการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกตามที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กกท.เสนอ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จะต้องแจ้งยืนยันการเป็นเจ้าภาพไปยังสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ภายในวันที่ 6 ธันวาคม 2567 และได้กำหนดให้มีพิธีจับฉลากแบ่งสายภายในวันที่ 15 ธันวาคม 2567 นายคารมกล่าวว่าการแข่งขันจะจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมา และกรุงเทพมหานคร คาดว่าจะมีรายได้จากการใช้จ่ายเงินของนักกีฬาเจ้าหน้าที่ผู้แทนองค์กรกีฬาต่างๆ และผู้สังเกตการประมาณ 768 ล้าน3แสนบาท มูลค่าด้านการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียทั่วโลกจากจำนวนผู้เข้าชมโดยรวมประมาณ 1,000 ล้าน300 ล้านคนคิดเป็นมูลค่าประมาณ 5,000 ล้าน596 ล้าน5แสนบาท โดยคาดว่าจะก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมในประเทศประมาณ 2,000 ล้าน70 ล้าน9แสนบาท คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่คาดว่าประเทศไทยจะได้รับจากการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวทั้งสิ้นประมาณ 8,000 ล้าน435 ล้าน7แสนบาท